รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิ่งเงินล้าน วันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ฮอผู้มีมุกแปลกๆครับเป็นอาวุธ เพื่อต่อสู้กับผู้ดำเนินรายการของเราทั้งสองคน
นี้บอกเลยว่าคนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอกอาจารย์ต้องเรียกอาจารย์นะอาจารย์สอนวิชาอะไรยังไงฮะ
ครับ ก็ผมสอนวิชาความรู้อะครับ
และเพชฌฆาตที่อาจารย์ฮอต้องเจอเป็นคนแรกก็คือเพชฌฆาตดาวโอเกะที่มีดีกรีส่งผู้เข้าแข่งขันกลับบ้านไปแล้วถึง2คน อาจารย์ฮอจะสามารถผ่านเพชฌฆาตดาวคนสวยของเราไปได้หรือไม่ และจะสามารถพิชิตเงินรางวัลได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามชมกันเลย
แต่วันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าอาจารย์หนุ่มคนนี้นะฮะมั่นใจเต็มที่
ครับ
ครับ
เปิดฉากกับผู้พิทักษ์ของเราอย่างนี้เลย แต่ตอนแข่งขันผมว่าอาจจะคนละเรื่องกัน
ครับ
เพราะนั้นเริ่มต้นที่ขั้นเงิน 1,000 บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
ดาวชอบเลยแบบนี้
ผู้เข้าแข่งขันฟังกติกาจากผมก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อผมสั่งว่าเตรียม ให้นำมือข้างที่จะออกอาวุธแนบตัวไว้แบบนี้นะครับ เมื่อผมให้สัญญาณว่าไป
เดี๋ยวแนบตัวเองสิแนบตัวเองนะฮะ
เมื่อผมให้สัญญาณว่าไปให้ออกอาวุธพร้อมกัน3จังหวะ
เดี๋ยวอะไรเรารู้สึกเหรอเราหวั่นไหวเหรอวะ ผู้กรรมการหวั่นไหวอะครับ
หน้าแดงหน้าแดงด้วย
เดี๋ยว หน้าแดงทำไมครับ
หน้าแดงด้วยนะ
กฎสมาพันธ์เขาบอกว่าเราต้องอย่าไปกระลอกกระติกสิครับ
คุณดาวนี่แกก็เข้าไปแกล้งกรรมการของเราหวั่นไหวซะอย่างนั้นครับออกอาการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดูสิหายเข้มเลย
เชิญนะเชิญนะ
เมื่อผมให้สัญญาณว่าไปให้ออกอาวุธพร้อมกัน3จังหวะแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
1 2ออกอาวุธ
โอเค
ดูอีกทีนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
สมาพันธ์ฮะสมาพันธ์ช่วยแบบว่าตัดสินเลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกแล้วครับเล่นได้เล่นใหญ่เลยนะฮะอย่างนี้กรรมการของเราก็ไร้สติหมดสมาธิไปกันใหญ่แล้วสิครับเนี่ยคุณดาว มีสมาธิหน่อยครับคุณกรรมการจ๋า
ดูอีกทีนะครับ
ครับผม
เมื่อผมสั่งว่าไปให้ออกอาวุธพร้อมกัน3จังหวะ
ครับ ครับ
1 2ออกอาวุธ
โอ
ในกรณีที่ออกอาวุธไม่พร้อมกันผมจะสั่งยุติการแข่งขันและแข่งใหม่เข้าใจนะครับ
โอเคครับ ครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ดีไหมช่วยตัวเองก่อนดีกว่าครับยังไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับ
ครับ
ไป มัน
ไม่ใช่ อันนี้พึ่งพาตัวเองพึ่งพาฝีมือ
อ๋อ มา
พร้อมนะครับ
ยกที่หนึ่งของอาจารย์ฮอที่ต้องเจอกับเพชฌฆาตคนสวยอย่างคุณดาวที่มีสองกะโหลกติดอยู่ที่ข้อมือของเธออาจารย์ฮอจะสามารถผ่านคุณดาวไปได้หรือเปล่า
ครับพร้อม เตรียม
เอาละ เอาละ
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
อ้าวจากที่ปล่อยมุกเฮฮาครับพอจะแข่งจริงอาจารย์ฮอนี่กลับจริงจังขึ้นมาทันทีเลยครับเนี่ยดูหน้าตาสิครับ
ไป
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห
เสมอครับ
เสมอเสมอ คุณตัดสินใจออกค้อนนี่เตรียมการมาก่อนมาฮะ
ก็เตรียมมา
อ๋อคิดว่าจะเปิดฉากด้วยค้อนก่อน
ครับ
เมื่อกี้คุณดาวตั้งข้อสังเกตกับตัวเองว่าทุกครั้งที่มาการเป่าครั้งแรกมักจะเสมอตลอดเลยเกิดอะไรขึ้นฮะ
นั่นน่ะสิคะอยากดูเชิงอาจารย์
ลองดูฮะ
จากสถิติของดาวโอเกตนี่ก็เสมอ
เสมอตะพึดตะพือ
เสมอตะพึดตะพือเลย แหมอ่ะลองดูไม่แน่ครั้งนี้อาจจะเสมออีกแล้วคุณมีตัวช่วย
ออกอะไรเดีย
ไม่ออกอันนี้แล้วเนาะ
ไม่ออกแล้ว
เดี๋ยวทำไมเรามีแววหึงหวงนะฮะ เขาไม่ได้มีอะไรเดี๋ยว กรรมการบอกฮะว่าเพชรฆาตดาวโอเกตเนี่ยขอไม่เรียกว่าเพชรฆาตได้ไหม
เรียกอะไรฮะ
ที่รักฮะ เดี๋ยว
ถ้าตอนหน้านี้ไม่เห็นกรรมการคนนี้นะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะถ้ายังหยอดมุกกันแบบนี้นี่กรรมการของเราคงต้องขอลาออกไปขอเจ้าสาวเป็นแน่แท้
เดี๋ยว
ตั้งใจนะครับ
ไปกันต่อนะฮะยังยืดเยื้อที่ขั้นเงิน 1,000 บาทกรรมการ
ลุยครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
เข้มใส
ยังครับ
นี่
พร้อมนะครับ
ครับ
เฮ้ยทำไมหันมองสบตาเขาไม่เต็มหน้าฮะเฮ้ยเดี๋ยว มา
ผู้ดำเนินรายการของเรานี่ก็ชงกันใหญ่เลยฮะสงสารคุณกรรมการเขาบ้างเถอะจ้าเดี๋ยวจะเขินใจละลายอยู่กลางเวทีเราจะหากรรมการใหม่ไม่ทันนะเนี่ย
พร้อมนะครับ
มา
ถ้าพร้อมเตรียม
เลยอ่ะ
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ยกที่2ของอาจารย์ฮอที่ยังยืดเยื้ออยู่ที่ขั้นเงิน 1,000 บาท
ไป
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห
เสมอครับ
โอ้โห
จะบอกคุณต้องดูเชิงกันถึง2 ครั้งเลยนะฮะ
สถิติเสมอ
ทำไงดีอะ
เดี๋ยว
อย่าไปเล่นกับตัวนี้นะมันเอาจริงนะ
เดี๋ยวเอาจริงนะมันเอาจริง
พักเบรกก่อนดีไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณนายอย่ารบกวนกรรมการ
กรรมการเขาอุตส่าห์อยู่นิ่งๆแล้วนะครับคุณดาวก็ยังมีความพยายามดึงกรรมการมาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลยนี่จากคุณกรรมการไม่คิดนะครับตอนนี้คงคิดไปไกลแสนไกลแล้วนะเนี่ยอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันเขาว่าอย่างนั้น
ที่เกิดขึ้นสถิติเสมอของดาวเกตตอนนี้ก็เพิ่มพรวดเลยทีเดียว
ครับผม
ไม่แน่คุณมีตัวช่วยเพื่อรองรับการเสมออยู่ตัดสินใจให้ดี
ครับ
คันเงิน 1,000 บาทยังยืดเยอะกรรมการ
ลุยกันต่อครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ยังนะฮะ
แน่เลยนะฮะ
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ยกที่ 3 ของอาจารย์ฮอและยังอยู่ในขั้นเงิน 1,000 บาทมีการเสมอถึง2ครั้งแต่อาจารย์ฮอก็ยังไม่งัดเอาตัวช่วยใดๆมาใช้เลยแหม่เด็ดเดี่ยวจริงๆครับผม แต่ถ้าจะลุ้นผลของยกนี้นะครับต้องอดใจรอกันสักครู่ ห้ามพลาด
ใจตรงกันนะฮะถึง3ครั้งเลย
แต่งงานกันไหมคะ
เอาละ
หรือว่าพรหมลิขิตหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็คุณจัดการได้นะฮะ
ครับผม
หรืออาจจะมีการเหมือนหลอกดวงครับครั้งนี้ออกค้อนอีกฝั่งเสมอแน่ กรรไกรรอเลยอะไรแบบนี้ต้องมีการคิด3ชั้น
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
อ่ะใช่แล้ว
มา
ตัวช่วยไหนครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ กลับมาชมกันต่อครับกับเป่ายิ้งฉุบเงินล้านช่วงที่แล้วนะครับเรายังรอลุ้นกับการแข่งขันที่ยืดเยื้อระหว่างอาจารย์ฮอกับเพชรฆาตดาวโอเกะที่เสมอกันมาต่อเนื่องเป็นครั้งที่2แล้วและสำหรับยกที่3นี้ใครจะเป็นฝ่ายปราชัยโอ้ยไปติดตามชมกันเลย
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยว
เสมอครับ
โอ้ เสมอแล้วเสมออีก
เอ๊ยยังไง
โอ้โหเสมอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับคุณผู้ชมเกิดจากการวิเคราะห์ที่ตรงกันหรือว่าเกิดจากการที่ใจตรงกันกันแน่เนี่ยไม่รู้สิ
อันนี้ถือว่าเป็นการแบบว่าใจตรงกันนะฮะถึง3ครั้งเลย
แต่งงานกันไหมคะ
เอาละ
หรือว่าพรหมลิขิตหรือเปล่า
เดี๋ยวฮะพูดแบบนี้เอากรรมการไปไว้ไหนล่ะครับ
เดี๋ยวอย่ามาเสียมอย่ามาเสียมฮะ แต่ต้องบอกเลยว่าผมย้ำว่าเรามีตัวช่วยเพื่อรองรับการเสมออยู่นะฮะอาจารย์หัวคุณตัดสินใจให้ดี ยืดเยื้อเดี๋ยวจะเสียพลังงานแบบเปล่าๆนะ
ถูกต้องครับ
อย่างยืดเยื้อด้วยขั้นเงิน 1,000 บาทกรรมการ
ลุยกันต่อครับคุณสามารถเรียกขอตัวช่วยได้ตลอดนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่ใช้อีกนะฮะ
ถ้าพร้อม เตรียม
จะเสมออีกไหมเนี่ย
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ยกที่4กับขั้นเงินรางวัล 1,000 บาทครับนี่ถ้าเป็นคู่อื่นนี่คงเป็นขั้นเงินที่สูงกว่าไปแล้วนะเนี่ยแต่คู่นี้เหมือนจะไม่มีใครยอมใครฮะจึงกลายเป็นการแข่งขันที่ยาวนานแบบลามือไม่ได้เลยอะ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวนะ4 ครั้งแล้ว
กินกันไม่ลงจริงๆนะคุณผู้ชม
ยังไง
สถิติเสมอของเพชรฆาตดาวเกตก็ขึ้นเรื่อยๆแล้ว4 ครั้งแล้วผมย้ำอาจารย์อีกทีนะฮะว่าอาจารย์ฮะ
เนี่ยพยายามย้ำ
ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็คุณจัดการได้นะฮะ
ครับผม
หรืออาจจะมีการแบบหลอกดวงครับครั้งนี้ออกค้อนอีกฝั่งเสมอแน่ กรรไกรรอเลยอะไรแบบนี้ต้องมีการคิด3 ชั้น
อย่าลืมว่าตัวช่วยเสมอถือว่าชนะคุณยังใช้ได้อยู่นะครับ
เอาละฮะ ยังยืดเยื้ออยู่ที่ขั้นเงิน 1,000 บาทกรรมการ
นี่ครับ ใส่ไป
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ยังอีกยังอีก
ยกที่ 5 กับขั้นเงิน 1,000 บาทที่แสนยาวนานจนถึงตอนนี้ครับอาจารย์ฮอก็ยังยึดมั่นที่จะไม่ใช้ตัวช่วยเหมือนเดิม
เตรียม
ละ
นี่จะเป็นครั้งแรกของเป่ายิงฉุบเงินล้านที่จะเสมอ 5 ครั้งติดหรือไม่ ลองดูฮะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ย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  เดี๋ยวโอ้โห เอาแล้วตอนนี้5 ครั้งติดฮะ
พระเจ้า
เรายังไม่เคยเกิดการเสมอ5 ครั้งติดมาก่อนอาจารย์ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ชนะไปแล้วเนี่ย
อาจารย์ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฮะ ในการตัดสินใจออกแต่ละครั้งคุณคิดอะไรอยู่
กำลังเดาคู่ต่อสู้
เดานะแล้วคุณน่ะ
เดาฮะ
ก็เดาเหมือนกันค่ะ
เดาแล้วชนกันตลอดเลย
ครับ
ตอนนี้นะฮะสถิติเสมอ5 ครั้งเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ฮะ
อย่าให้มันเป็นครั้งที่6 7 8 9เลยเรื่องต้องบ้ามาก อาจารย์ผมย้ำอีกทีคุณจัดการเรื่องนี้ได้นะฮะ ยังยืดเยื้อที่ขั้นเงิน 1,000 บาทและจะเสมอกันเป็นครั้งที่6หรือไม่
ครับ
กรรมการ
ลุยต่อครับ
เฮ้ยอะ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
อ่ะใช่แล้ว
มา
ตัวช่วยไหนครับ
มีตัดอาวุธแล้วก็เสมอถือว่าชนะครับ
อ่ะเสมอ
มาแล้วฮะ
เสมอถือว่า
เรือนักแล้วก็
ต้อง100 ถึง 5 ครั้งนะฮะถึงจะยอมใช้ตัวช่วยเสมอถือว่าชนะ มาดูว่านี่จะเป็นการเสมอครั้งที่6แล้วตัวช่วยจะทำงานหรือเปล่า
ครับ
มาครับยืดอยู่ที่ขั้นเงิน 1,000 บาท
ถ้าพร้อมเตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ยกที่ 6 กับการยอมที่จะใช้ตัวช่วยของอาจารย์ฮอครับแม่เพื่อตัดเกมอันแสนยาวนานนี้ให้จบลงแต่ก็ต้องลองดูนะครับว่าตัวช่วยนี่จะมาถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า
ไป
เฮ้ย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 ดู
ชนะครับ
ยาว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาแล้ว
เสมอกันเป็นครั้งที่6ติดต่อกัน
ครับผมนี่นะฮะ
ยอมใช้ตัวช่วยสักทีฮะ
เขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลา
ผมบอกอย่างหนึ่งตัวช่วยสำริดพอแล้วครับ
โอ้ย
ดูท่าทางของอาจารย์ฮอนี่แกคงจะสะใจมากนะฮะเพราะแข่งขันกันยาวนานถึงยกที่6แต่ก็ยังอยู่ในเงินขั้นแรกอยู่เลย
ไปนะครับขอบคุณที่เจดาว
เรามาย้อนดูกันครับว่าการออกอาวุธในแต่ละยกของคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างฮะถึงได้เสมอกันถึง5ครั้งติดต่อกันสงสัยจะทำบุญกันมาแต่ชาติปางก่อนแล้วละมั้งเนี่ยใจถึงตรงกันเป๊ะเวอร์ไม่ยอมแพ้ชนะกันสักทีครับแหมเกรงใจกันอยู่ได้อะ และในยกที่6นี้จริงๆก็เสมอกันนะครับแต่อาจารย์ฮอนี่เลือกที่จะใช้ตัวช่วยเสมอถือว่าชนะเลยทำให้ได้รับประโยชน์ไปเต็มๆไม่อย่างนั้นอาจจะเสมอกันแบบ 8-9 ยกก็ได้นะ <laughs> ดีนะที่ไม่ยืดเยื้อ
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำหรับรายการเราเลยนะฮะ
เสมอกัน6ครั้งติดและตัวช่วยมาถูกที่ถูกเวลา
ครับ
มาเลยฮะเราสะสมมากันเลย 1,000 บาท
ครับ
รู้สึกไงฮะอาจารย์ฮะ
ก็เกินคาดแล้วครับเพราะจริงๆก็ชนะคนหนึ่งก็ถือว่า สุดยอดเลยฮะ
คุณสร้างปรากฏการณ์แล้วตอนนี้คุณเป็นเจ้าของสถิติเสมอ6ครั้ง
ครับ
และตัวช่วยเสมอถือว่าชนะทำงานพอดีนะ
พอดีเลย
เอาละฮะอาจารย์หัวนี่ถือว่า
ครับ
อาจารย์ฮออาจารย์ฮอนี่ถือว่าเป็นผู้แข่งขันที่ไม่ธรรมดาต้องติดตามกันไปยาวๆนะ
ถูกต้องฮะ
ไปกันต่อเลยนะ
ครับผมพร้อมครับ
นะ ขั้นเงิน 2,000 บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
เอามา
เอาละครับเพชรฆาตที่อาจารย์ฮอต้องเจอนี่จะล้มยากหรือง่ายขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่าผู้พิทักษ์แต่ละคนนี่เป็นเพชฌฆาตกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะไม่มีคำว่าล้มง่ายนะจ๊ะจะบอกให้เอาไม่เชื่อคอยดูแล้วกันเดี๋ยวกลับมา
เพชรฆาตจอมป่วนสมอง
แค่จับมือ
จับมือให้เกียรติพี่คุณแจ็ค
อันนี้
เป็นคนที่พาลูกศิษย์ส่งฝั่ง เราจะไปทำร้ายเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ รู้คุณอาจารย์จะไม่ย่ำยีพ่อพิมพ์ของชาติ
โอ้โหนี่ดูฮะ
เพราะฉะนั้นคุณแจ็คคุณบอกแล้วคุณจะทำยังไง
ผมจะออกไกลอาจารย์
นี่ครับ
ได้เลย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ส่วนตัวแล้วนี่ผมคิดว่าการสอนหนังสือเนี่ยมันยากกว่าเล่นเป่ายิงฉุบสิครับนั้น ผู้พิทักษ์ครับ เล่นให้เต็มที่ครับ เพราะว่าผมก็จะเล่นให้เต็มที่เหมือนกันครับ
กลับมาติดตามชมกันต่อครับกับความสนุกลุ้นฮาในเป่ายิงฉุบเงินล้านช่วงที่แล้วอาจารย์ฮอครับสามารถหยุดการแข่งขันที่ยืดเยื้อด้วยการใช้ตัวช่วยที่มาอย่างถูกที่ถูกเวลาและต่อจากนี้ครับอาจารย์ฮอต้องพบกับความโหดหินขนาดไหนไอ้เสียวไปติดตามชมกันเลย
ครับผม
ไปกันต่อเลยนะ
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมนะ ขั้นเงิน 2,000 บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
เอามา
แหมถึงแม้อาจารย์ฮอจะมีวิชาความรู้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะรู้ทันเพชฌฆาตระดับ 18 มงกุฎเรียกพี่อย่างเพชฌฆาตแจ็คเชิญยิ้มหรือเปล่านะเอาเป็นห่วงอาจารย์ฮอจริงๆเลย
ฉายาเขาคือ
ครับ
เพชฌฆาตจอมป่วนสมอง
แค่จับมือ
จับมือให้เกียรติพี่คุณแจ็ค
อันนี้ปอกแขนสีแดงอะไรครับเพชฌฆาตเลยฮะ
เดี๋ยวขมำเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ใช่เพื่อนนะอาจารย์
สัญลักษณ์กะโหลกที่แขนคุณเห็นไหมฮะสองศพนี่ฆ่ามากับมือ
ผมพูดตรงว่า
ว่า
อาจารย์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่พาลูกศิษย์ส่งฝั่งเราจะไปทำร้ายเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
เงินทุกบาทที่เขาได้เนี่ยนะครับผมเพราะนั้นแล้วเขาต้องเอาไปเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองทำให้ตัวเอง
รู้คุณอาจารย์จะไม่ย่ำยีพ่อพิมพ์ของชาติ
โอ้โหนี่ดูฮะ
เพราะ
ถึงขั้นคุกเข่าคำนับกันเลยเหรอจ๊ะเนี่ย
ผมจะออกเป็นไกลอาจารย์
นี่
ได้เลยเพื่อที่ออกค้อนใช่ไหมฮะ
นี่อาจารย์คิดถูกนะครับเนี่ย
โอ้โหเหมือนอาจารย์ฮอจะเป็นแฟนคลับตัวยงของเพชฌฆาตแจ็คนะครับเนี่ยรู้ทันกลลวงของเพชฌฆาตแจ็คไปซะทุกอย่างเลย
และอาจารย์จะคว้า 2,000 บาทแบบไม่ต้องเสมอเยอะ
นี่ไง
เอาเลยที่เอาเลยที่
เด็กคนนี้กตัญญูรู้คุณนะฮะ
ครับผม
เติบโตมาครูบาอาจารย์มี
ต้องนับ
ครับผม
ไม่ย่ำยี
ยินดีครับ
พ่อพิมพ์ของชาติ เดี๋ยว
เกี่ยวอะไรครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
อันนี้
แล้วผมก็จะออกอันนี้ เป๊ะ
มาลองดูมาลองดูนะ
ครับได้เลย
โอ้โหเรียกว่าบูชาครู
ได้เลยครับ
มาแล้วฮะขั้นเงิน 2,000 บาท
กรรมการประจำที่ครับ เป็นแมตช์บูชาครู
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ยังนะครับ
ยังครับ
น่าเสียดายแทน
พร้อมนะครับ ตาพร้อมเตรียม
เอาละ
ยกที่ 7 ของอาจารย์ฮอที่ต้องเจอกับเพชฌฆาตจอมลวงโลกอย่างคุณแจ็ค
ได้เลยครับ
บอกเลยว่าจะออกกรรไกรนะฮะ
เพราะผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วอาจารย์ได้คนเดียว
นี่
ได้เลยครับ
ขึ้นไปคนแค่นั้นเอง
อันนี้นะครับโอเค
อาจารย์
ได้ครับ
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ครับผม
ไป
ไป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  ไหนอะใครอะกันไกรอะ
ไหนอะบูชาครูอะ
ผมกำลังมันออกไม่ทัน
โอ้
นิ้วล็อกพอดีไม่เห็นเลยเมื่อกี้พอล็อกปุ๊บนิ้วมันงอ เห็นอาจารย์มาแล้วหุบเลย
เดี๋ยวนี่ดูแววตาอาจารย์ก่อนจำเหตุการณ์คนก่อนหน้านั้นไหมฮะ
นี่มันยังสตาร์ทรถรอบอยู่เลยตอนนี้ อาจารย์ครับ
ครับ
ดีครับผมอาจารย์
นี่บูชา
ยินดีกับชัยชนะฮะ
ครับผม
เอาละตอนนี้นะฮะ
โอเค
โดนหักหลังซะแล้ว นี่เป็นลีลาจอมปั่นประสาทเลยนะ
ถูกต้องฮะ
อาจารย์ฮะตัวช่วยแพ้หนึ่งครั้งทำงานอัตโนมัติไปแล้วตัวช่วยเสมอถือว่าชนะใช้ไปแล้ว ตอนนี้คุณเหลือตัวช่วยเดียวคือตัดอาวุธดารา เอาตัวรอดให้ได้ฮะ อย่ากลายเป็นศพต่อไปของเขา
ครับผม
โอ้โห
ยังไงครับ
ความรู้สึกยังไงฮะมันหักหลังกันซึ่งหน้าแบบนี้
จริงก็เฉยๆนะเพราะว่าตอนนี้เกินเป้าหมายแล้ว
ฮะเดี๋ยวนะ1,000เกินเป้าหมายเหรอ
ผมอยากชนะคนหนึ่งก็
อาจารย์ทำไมมักน้อยเหลือเกิน
ก็จากคือแต่ว่าจากนี้คือกำไรแล้วครับ
อ๋
กำไรแล้วฮะ
อาจารย์จะออกอะไรดีกว่า
นี่ฮะ
ออกอะไรดีออกมีดได้ไหม
ออกมีด
แม่อาจารย์ฮอแกนี่ออกแนวอาฆาตแค้นครับ อาวุธของเรานี่มีแค่ 3 อย่างฮะ ไม่มีมีดอย่างที่อาจารย์ฮอต้องการนะจ๊ะว้ายเสียว
อาจารย์ไม่เอาดิอย่าเอาลมมาเล่นสิอาจารย์ อาจารย์จะออกอะไรไหมกรรไกรค้อนอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์บอกผมก่อนดิ
ออกอะไรดี
ออกอะไรดีฮะ
อะไรก็ได้อาจารย์
เดี๋ยวฟังเสียงนะ เขาบอกให้ออกแต้มเยอะๆออกแต้มเยอะ
เดี๋ยวนะ เสียงจากไหนครับอาจารย์ฟังเสียงจากอะไรอ่ะ
ออกแต้มเยอะๆก็นี่ครับออกแต้มเยอะๆเนี่ยกระดาษใช่ฮะ
ผมก็จะได้ออกค้อน
นั่นแหละครับ
ก็ออกผมแล้วเราก็จับมือกัน
นั่น
นะครับผมไปสู้กับพี่เอดีกว่าพี่เอเขาแข็งมากอาจารย์ออกอันนี้
นั่นแหละครับ
จะออกอันนี้
นั่นแหละครับได้เลยครับ
เดี๋ยวนะโทษฮะก่อนเป็นศิลปินตลกเคยเป็น18มงกุฎ
แต่จริง
เคยเดินหลอกขายของตามหมู่บ้านมาก่อนเลย
ไม่มีผมตั้งใจยิ่งเขาเป็นพ่อพิมพ์ของชาติด้วยแล้ว
จะมาย่ำยีพ่อพิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวนะ
นี่ไงฮะ
แป๊บนึงนะแล้วเมื่อกี้ตัวไหน
มันเป็นเกมนะฮะ
เป็นเกม
เป็นเกมครับเกมก็คือเกมครับ
โอเค
มฮะ
พร้อมนะฮะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นเงิน 2,000 บาท
2,000 บาท
กรรมการ
ประจำที่ครับ
คุณเหลือตัวช่วยเดียวนะฮะ
ครับได้เลยครับ
อาจารย์แพ้ไม่ได้แล้วนะครับ
ได้ครับ ครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
เห็นลักษณะ
ใช่ฮะ
คู่ต่อสู้อย่างนี้ก็ต้อง
ต้องใช้
ตัดอาวุธครับ
นั่นแน่อันแน่เริ่มหวั่นแน่
เมื่อสักครู่นี้ค้อนทำให้ผมแพ้เพราะฉะนั้นผมตัด
ลองฟังทัศนะ
ค้อนครับ
ตัดค้อน
พูดเป็นเล่นนะ
เพชฌฆาตห้ามออกค้อนนะครับ
ผมออกได้แค่กรรไกรกับกระดาษ
วัน ถูกต้อง
มีสิทธิ์แค่ เสมอกับแพ้
ฮะแต่มีเปอร์เซ็นต์ชนะประมาณ 10%
ผมเอาแพ้ไปเลยดีกว่าอาจารย์เพราะว่าผมอยากให้อาจารย์ไปต่อครับผม
อ๋อคือตั้งใจว่าจะให้อยู่แล้ว
กรรไกรกับกระดาษ
ครับผม
ผมขอออกอันเดิม
กรรไกร
เพื่อ
แค่สอง choice นะอาจารย์นะแค่ผมเหลือแค่สอง choice ถ้าอาจารย์เสมออีก เซ็งอาจารย์
ได้เลยครับ
ไม่ทำลายพ่อพิมพ์ของชาติกตัญญูรู้คุณอาจารย์
ครับ
โอเค
พร้อมนะครับ
ออกกรรไกร
ครับผม
ครับ
ถ้าพร้อม เตรียม
อาจารย์ฮอนี่ต้องรีบงัดไม้ตายสุดท้ายเพื่อมาปราบเพชฌฆาตจอมลวงโลกอย่างคุณแจ็คกันเลยทีเดียวอาจารย์ฮอนี่จะสามารถยืนหยัดแข่งขันได้ถึงขั้นเงินไหนติดตามกันต่อได้ในตอนต่อไปกับเป่ายิ้งฉุบเงินล้าน
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวฟังนะคุณห้ามออกค้อนนะ
ผมตัดค้อนแล้ว
คุณห้ามออกค้อน
นิ้วล็อกสิ
เดี๋ยว
อาจารย์เริ่มหน้าเป็นสักยาน
เจตนาของคุณแจ็คอาจจะต้องการทำลายจังหวะ
ถูกต้อง
เอาละฮะ
ได้ครับผมเชื่อคนง่ายครับ
เบยครับอันนี้
แหละครับ
ค้อนไม่มี
เอาอัน